พี่น้องเอ๋ย บาดนี้มาฟังหมอลำสมัยเก่าๆลำเรื่อง สะใภ้สามตาพี่น้อง ลูกหลานเฮาเกิดบ่ได้เกิดบ่ทัน ซึ่งสิบ่เคยได้ยินครับพี่น้องสะใภ้สามตา อ่ะมวนมวนกับพระเอกเฮาอีกช่วงหนึ่งครับผม
ครับขอบคุณครับ อันนี้แล้วคุณพ่อ ละดึกพ่อจันหันนาโคกอัดสะดงลง ต่ำปัดสิงยามลวงลำมันจวน ขอนสว่างเสือ ตัวของผมได้นอน เทิงอยู่เทิงเปิงมิตรซีลี ส่วนน้องสาวสำลีบ่เคยหนีจากข้าเอาหัวข้า เออเขาพี่ชาย ละความมักหลายความมาอายล้นเลี้ยงสำลีมาดนจนนางได้เจริญใหญ่ บ่ว่าเก็กหรือไทยคนอยู่ในถิ่นนี้บ่มีเสี่ยวเกิงคิง และเห็นน้องนอนอยู่นิ่งแสงจันทร์ส่องพ่อผู้ภาย เห็นสำลีนอนไอ แพ้กายมองเยี่ยม มานอนไอเจียมอยู่ตีนอายมานอนไอมาเดือนสอง อุกเดนอขันบ่คิดว่านอสิลองคันเออหน่วยมาตูม ละคิดหลายเดคิดจากบีบจากยุ่มบอนมันสวดเต็มอก บอนหน้าน้องมันหกเพียกำคำเออเน้น ละคันได้เป็นเมียอ้ายสิยอมความบ่วางปล่อยเลี้ยงนางมาตั้งแต่น้อยบ่เคยพ่อไม่ด่างดำ สิบหกปีล่วงลำใจเพี้ยนพำผูพกแต่นางเป็นทาโลก อ่อนเยายังน้อย ละพี่เคยอ่อยเคยอุ้มขอเขามกจกเขาหอพี่เสียงยำเขาหมกละพี่เคยจกเขาปอน บัดยาม ได้ปันวี สีงาม งาม ศรัทธา